รายงานแบบข้อตกลงการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการของนางสาวพรสวรรค์อุดมชัย ประเภทห้องเรียนที่จัดการเรียนการสอนสอนห้องเรียนวิสามัญหรือห้องเรียนพื้นฐาน ชั่วโมงการสอนตามตารางสอนจำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้อ หนึ่ง กิจกรรมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ข้อ สอง กิจกรรมสุขสวดมนต์ ข้อ สาม จิตศึกษาพัฒนาปัญญาภายใน ข้อ สี่ กิจกรรมบัดดี้สแกน ข้อ หนึ่งจุดสาม งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่รับมอบหมาย ข้อ หนึ่ง งานทะเบียนนักเรียน ข้อ สอง งานวิชาการวัดและประเมินผลด้วยระบบโปรแกรม Schoolmis ข้อ สาม โครงการโรงเรียนสีขาว ข้อ สี่ โครงการ โอ เบค Content Center ข้อ ห้า ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้อ หนึ่งจุดสี่ งานสนองนโยบายและจุดเน้นกระทรวงศึกษาธิการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม และสถานศึกษา ข้อที่ หนึ่ง กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ข้อที่ สอง กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ ข้อที่ สาม โครงการ ไอ ซี ที Talent ข้อที่ สี่ ข่าวสารประชาสัมพันธ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม ข้อที่ ห้า เว็บไซต์เพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียน ข้อที่ สองจุดหนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างหลักสูตรและแผนการสอน มีการจัดการเรียนรู้เพื่อแก้ไขปัญหาการอ่านการเขียนผ่านบทเพลงของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อที่ สาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เน้นกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning การแก้ไขปัญหาการอ่านการเขียนผ่านบทเพลงโดยใช้กิจกรรมเสริมทักษะอ่านคล่องร้องเล่นท้ายบทเรียน ข้อที่ สี่ มีการใช้สื่อนวัตกรรมและแหล่งเรียนรู้ในการจัดการเรียนการสอน ข้อที่ ห้า การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ประจำหน่วยการเรียนรู้ ข้อที่ หก วิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาผู้เรียน
หูตาจมูกจับให้ถูกจับจมูกตาหู หูตาจมูกจับให้ถูกจับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดูจับจมูกตาหูจับหูจับหูจับตาจับจมูก
ข้อ สองจุดสอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการระบบสารสนเทศ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้อ สองจุดสาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่วนที่สองประเด็นที่ท้าทายเรื่องการแก้ปัญหาการเรียนรู้เรื่องอ่านคล่องร้องเล่นผ่านบทเพลงเพื่อใช้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองรายวิชาภาษาไทยภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด